สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมราชามารเรียวมะจะมาเดินป่ากับเพื่อนๆนะครับ
ป่านี้ป่าอะไรครับ
ป่าอ้อยไอจำเลียงเขาบอกว่ามีตำนานผีข้าวโพดด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ย
คุณบิว
ใช่หรอ
ใช่
ขนลุกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ดีแล้วเยี่ยวราดเลยอ่ะ
เอ้ยได้ยินตำนานมาอยู่เอ้าเดินเลยเหรอ
เออเดิน
เอาด้วย
ไม่รู้ไม่รู้
เลย เนี่ยเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้ใครช้าก็ทิ้ง
เชื่อเปล่าว่าผีข้าวโพดมีจริงอะ
ผีข้าวโพดคืออะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกลัวแล้วกลัวแล้ว
เฮ้ยผีผีต้นกล้วยเออลืมบอกเลยนอกจากผีผีข้าวโพดก็มีผีต้นกล้วยเฮ้ยไฟดับ
โอ้ยผีต้นกล้วยมึงดูมึงดูนู่น
เฮ้ย
ว่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะตัว
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยมืดตึ๊บเลยอะอะไรอะ
เอ้า
วิ่งหนีจาก
มันบอกว่า escape from
อะไร วะเนี่ย
escape from เฮ้ยมันบิวเฮียอะไรเนี่ย
มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ
เฮ้ย ต้นกล้วย กู
เอ้า เราเรากลับ
เฮ้ยเอ้า
อะไรวะ
มาบ้านเดิมนี่
โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย
ห้องสองห้องสอง มีห้องนอนกับทีวีว่ะเฮ้ยไอ้เฮียใครทำซอสมะเขือเทศหก
เฮ้ยนอนเลยนอนเลย นอนเลย
เอ้ยนี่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 
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยทำอะไรอ่ะเนี่ยเพื่อนใน
เอาไปไหนกันหมดวะ
เราเก็บเราเก็บ
บ้านเนี่ยเขาบอกว่ามีแบบผีข้าวโพดไม่พอนะเขามีผีแบบ ผีแม่ตานีอ่ะ แม่ตานีไม่อยู่ต้นต้นกล้วยแล้วเอ้า
เฮ้ยโต๊ะรูปอะไรอะ โต๊ะในนี้มี
ก็ห้ามเข้าอ่ะ
ในนี้มีรูปกะโหลกอยู่อะ
ลุก
เมื่อกี้กูเจอผีด้วยอ่ะ
โอ้โหทำไมคุณไม่ให้ตากล้องนำครับ
ว้าว
ไม่รู้อ่ะมันวิ่งผ่านหน้ากูไปเลยอ่ะเมื่อกี้แบบตกใจมากเลย
เฮ้ย เจอกุญแจผมเจอกุญแจทุกคนครับตามผมมามันคือ room one key ไหน room one เปิดเปิดไปแล้วเจอเจออะไรเจอหำ
ห้องที่มีซอสมะเขือเทศ
นี้
เปล่า
อะไร
เฮ้ย
โอ้ยโดนตีนะ
โอ๊ยโอ๊ย ขอโทษ
เอ้ยผม
กูโดนตี
เฮ้ย
เจอผมเจอ
เยอะ
library key กุญแจห้องสมุด
โอ้ยกุญแจห้องสมุด
เปิดเปิดเฮ้ย
เย
เฮ้ยแม่ใคร้อ่ะ เอาเอา
โอ้ตีไปทั่วบ้านใครไม่ใช่บ้านเรายังไปตีอีก
โอ้โหเอ้ยขอโทษครับเฮ้ยขึ้นมาได้ เอ้ยเนี่ยอันนี้ใครหายเนี่ย
เฮ้ยเสียงไรเสียงไรเสียงไร
ใครวะฮีโร่บายเหรอ
เอาเฮ้ยไอการนี่หว่าไอการเนี่ยโอ้โห
ทรงผมแสกกลางแบบนี้ไอการแน่นอน
ใช่ใช่มี
มึงมีมีทางไปต่ออะมีทางไปต่ออะ
ผีต้นกล้วยด้วย
ลบหลู่ต้นกล้วย
รู้
มีทางไปต่อ
ลบหลู่เจ้าแม่
แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไปไหม
โอ้ยรู้แล้วครับพี่
เฮ้ยไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟ
โอ้ใหม่ไฟใหม่ไฟ
อะไรไหม
เฮ้ย เอ้ยเขาบอกว่าระวังหมา หมาคืออะไรวะ
เขาหมาดุเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาเห่าด้วยเนี่ยแบบฮู้ฮู้เสียงเหมือนในการเลยเฮ้ยใครเนี่ยไอไอลูกหลานพินอคคิโอเนี่ย
เออ ที่นี่หมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ซับให้นะครับนี่ครับซับขึ้นแล้ว
ไอสัตว์ค่ะโอ้โหตกใจหมดไอ้ยิน
เอ้ย กูขอกูกูเป็น
การของกู
กูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้อง
อ่ะ ไม่ให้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 เออถ้าไม่ใช่ตากล้องก็ไม่ใช้เหรอเออใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เอ้า
แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ
ออก
เอาแล้วบิวเข้าไปได้ไง
ไม่ออก
ไอ้บิว
ออกไม่ได้ด้วย เอ้า เฮียอะไรเนี่ย
แล้วมันเข้าไปได้ไงอ่ะเออ
แล้วมันเข้าไปได้ไงเออเอ้ยแล้วกูโดนเผากูโดนเผา
กูโดน กูโดน
ป่านี่คือนี่คือโซนป่าอ้อยไอ้จำเลียงอันนั้นใช่ไอ้จำเลียงหรือเปล่าหรืออันนั้นอันนั้น
อันนี้มันคืออะไรวะ
ผีเฮ้ยผีต้น
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ยผี
กล้วยผีต้น
ตกใจหมด
ผีผีผีโอ้
กล้วย โอ้ตกใจตกใจขนตูดลุก
ตก ใจ
เฮ้ย
ตกใจหมดเลยเอ้ยอาจำเลี้ยง
อันนั้น อันนั้นใครนั่นอ่ะไอ้จำเลียงไอ้
อาจำเลี้ยง
อยู่ไหนกันอ่ะพวกมึงอ่ะเอ้า
จำเลียง
โอ้ยจอสัน
มึงไปเปิดบ้าน
โอเค
เลียวม้างง
เฮ้ยอันนี้หน้าใครเนี่ยหน้าพ่อใครมาติดตรงนี้
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเลิกตีดิ
โหล
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ตาก้ล้องก็เก็บอันนี้ตากล้องต้องเก็บอันนี้ตากล้องต้องเก็บ
โอ มีข้าวให้กินไหมอ่ะ
เฮ้ยกูเก็บไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้เลยเหรอฮะกูเอา
มี
ไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
มีมี มีข้าว
ขอขอสมุด
กูเอา
มีข้าวให้
ดิขอ
ไปหานี่
กินไหม
สมุดขอสมุด
เฮ้ยเฮ้ย มึงมึงเปิดมึงตากล้องตรงนี้มันเปิดแล้วทางเปิดแล้วเนี่ยสุสานเปิดแล้วมาเร็ว
เออรู้แล้วรู้แล้ว อ่านก่อน
โอ้ ย
แดเนียลเออมันมีอะไรไม่รู้ด้วยเป็นหาหาแดเนียลก่อนดิเนี่ยอันนี้แดเนียลเนี่ย เอ้ย
ขุดไปเจอ โอ้ย
เฮ้ยแดเนียล
แล้วแล้วมันบิ้วอะไรวะ
เอา เฮ้ยหนี
เขาให้กูวิ่ง
วิ่งวิ่ง
โอ๊ยโอ๊ย
วิ่งออกจากป่า
โอ๊ยมึงกูโดน
วิ่ง
วิ่งออกจากป่าวิ่งออกจากป่า จะตายแล้วเอ้ยเอา
กูจะตาย
เฮ้ยแดเนียล
ไม่
แดเนียลเป็นคนดีแดเนียลพาเรากลับมาที่เตียงเมื่อกี้มันเซ็ตหยอดแล้วหรือเปล่าอ่ะ อันนี้อันนี้
มึงหัวใจ
เมื่อกี้เจ็บตูดด้วยอ่ะ
อันนี้บ้านใครเนี่ยบ้านแดเนียล
หัวใจกูเหลือสามดวงครึ่ง
บ้านแดเนียลมีมีประตูอย่างงี้ไว้ทำไมอ่ะ
หัว
อ๋อตู้ให้หลบตู้ให้หลบ
บ้านแดเนียลมี
ใจหัวใจกูมีอยู่สามดวงครึ่งอ่ะ
รู้แล้ว
เฮ้ยพูดเยอะพูดเยอะ พูดเยอะ เงียบ
บ้านไฟไหม้เนี่ยไอ้เหี้ย
เอาแกเด้อ
ๆเอ้ยเอาเอา
เอ้ยจะตายจะตายอุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้
เอา
อุ้ย
เมื่อกี้แดเนียลเล่นดากเหรอเดี๋ยวอ่านอ่านก่อนอ่านสมุดก่อนมันบอกว่าโอกาสของฉันโอกาสอะไร
อุ้ย
โอกาสในการหนีออกจากที่นี่หรือเปล่า
ใช่พวกกูต้องหนีอะเอ้ย ตีทำไมอะเฮ้ย
ไม่ได้ตี
ใช่ พวกกูต้องหนีอะเอ้ย
ไม่ได้ตี
เออจะว่าไปแดเนียลอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ทุกคนทุกคนใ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 นรังมีข้าวในรังมีข้าวในรังมีข้าวมาเอาข้าวเร็ว
เฮ้ยทุกคนไฟกระพริบ รู้แล้วรู้แล้วรู้นะ
เฮ้ยทางออก
เฮ้ย
ทางออกโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้สวิตช์อะไรอ่ะเปิดดิ
เอ้ย
เฮ้ยหนึ่งทับห้าโอ้หาสวิตช์ให้ครบแล้วทางออกจะเปิด
เฮ้ยอ๋อ อะไรอะไรเอ้ยพี่ชายใหญ่เอ้ย
เฮ้ยแดเนียลแดเนียล <laughs> เปิดดิเฮียลิงเอ้ยนี่ไง
เย่ส่วนห้องนี้เป็นห้องที่โดนแดเนียลตี
แล้ววะ จริงปะ
A few moments later.
เฮ้ยกูไงเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีแดเนียล แดเนียลสวัสดีอ่ะ
เออ <laughs> ไอ้
โอ้ย
มาทางนี้แหละไอ้สัตว์แดเนียลดักแดเนียลดัก ไอ้บิว
ไหนวะกูไม่เห็น
ตัวขาวๆเดินเป็นห่อหมกอยู่อะนะ
เฮ้ย
อืมไม่มี
กูโดนไฟ กูโดนไฟคอกได้เอ้าไฟ
แดเนียลโอ้
ข้างหน้าข้างหลังเอ้ย
ย แดเนียลโอ้ย
เฮ้ย
สวิตช์ก็อยู่ในนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยนี่เชี่ยกูโดนหลอกเฮ้ยทางออกเปิดแล้วมา
ก็เมื่อกี้กูสับสวิตช์เล่นอะแล้วมันได้เฉยเลยมันมีคนแบบลืมสับสวิตช์
เออ
ห้องข้างๆกับห้องที่เราเกิดเลย
ไอ้บิวไอ้บิวตายละ
โอ้ยมึน
แป๊บนึง
ไอ้บิวตายละไปไปไป
โดน โดนแดเนียลหลอนเยี่ยวราดไปเปลี่ยนกางเกงแล้วนั่นน่ะ
ขังไว้ขังไว้ ขังไว้
แป๊บนึง
เอ้ยทิ้ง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 
วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
รถแดเนียลเอ้ยตำรวจตำรวจ
เอาล่าสุดกูขึ้นรถตำรวจ
มันบอกว่าเดี๋ยวกูจะพาไปส่งที่สถานีมันก็บอกว่าขอบคุณมาก
เออใช่ thank you thank you
แล้วจอกูก็โดนล็อกปะเนี่ย ขยับไม่ได้เพราะสายจอมันสั่นไปเจ้าเข้าเลยอะ
จอจอขยับขยับไม่ได้รอ เฮ้ยแดเนียล อ่ะจบแล้ว
เอาจบแล้วอะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
เนี่ยเออเนี่ยบิวมึงเล่นมาทั้งเกมเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่แดเนียล
เอาจริงๆนะเหมือนมนุษย์ถุงยางเลยว่ะ
กูนึกว่ากูจะเจอผีต้นกล้วย
เออ กู กูกูไม่เห็นกูไม่เห็นมีตัวอะไรเลยจริงๆนะมึงกูกูเชื่อกูได้เลยกูไม่เห็นอะไรเดินเลย
กูรู้แล้วไอ้บิวไม่ได้โหลด resource pack
กูว่าใช่
อืม
เออ
<laughs>
ปองเกาะโปกล้อง โป โปโปกล้องเออโป
โห คือบอกเลยว่าแบบเมื่อกี้คือเยี่ยวแตกเลยอะ
เออ
กูว่าจนแบบขนหัวนี่ตั้งเลยอะเออ
ใช่
เออเย้า
ใช่ใช่ใช่น่ากลัวจัดเลยแต่ไม่ได้โหลดแมปมาดิ
เย้าเต็มกางเกงแล้วเนี่ย
ตีมันนี่ตีไม่ให้ตายตีไม่ให้ตายเลย
<laughs>